มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพสู่มาตรฐานสากล บนพื้นฐานวิถีคุณธรรม นำเทคโนโลยีมาใช้อย่างสร้างสรรค์ สืบสานความเป็นไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม พร้อมร่วมพัฒนากับชุมชน นี่คือวิสัยทัศน์ของโรงเรียนบ้านเมืองคง โรงเรียนบ้านเมืองคง ตั้งอยู่บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ สิบเจ็ด ตำบลคูขาด อำเภอคง จังหวัดนครราชสีมา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นครราชสีมา เขต หก มีพื้นที่ทั้งหมด หกสิบสาม ไร่ ยี่สิบเก้า ตารางวา สีประจำโรงเรียนคือ น้ำเงิน แสด เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ยิ้มใส ไหว้สวย ปัจจุบันโรงเรียนเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีนักเรียน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน เป็นชาย เจ็ดสิบสี่ คน หญิง แปดสิบห้า คน มีครู สิบสาม คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูธุรการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง หนึ่งคน รวมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวนทั้งสิ้น สิบเจ็ด คน มีดังนี้ นางปานรดา ขาวเมืองน้อย ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นางสาวสุมาลีการบรรจง ตำแหน่งครู เป็นหัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ นางสาวสุดามาศสมบัติสวัสดิ์ ตำแหน่งครู เป็นหัวหน้ากลุ่มบริหารงานบุคคล นางสาวสิริลักษณ์ วัชระชัยคุปต์ ตำแหน่งครู เป็นหัวหน้ากลุ่มบริหารงานทั่วไป นางสาวยุวธิดาพร ดอนประสิม ตำแหน่งครู เป็นหัวหน้ากลุ่มบริหารงานงบประมาณ นางสาวสวลักษณ์ทวีรัตน์ ตำแหน่งครู นายปิยะ ดอกกลาง ตำแหน่งครู นางสาววิจิตรา กันนอก ตำแหน่งครูผู้ช่วย นางสาววลิศรา ธีรพันธ์ปิยสุพร ตำแหน่งครูผู้ช่วย นายเอกพล สมการ ตำแหน่งครูผู้ช่วย นายวุฒิพงษ์ไพรวิจารณ์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย นายอัธชัย ประชานันท์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย นางสาวธิติมาเหลาประเสริฐ ตำแหน่งครูผู้ช่วย นางสาววนิชยา ชีวพานิช ตำแหน่งครูผู้ช่วย นายศักดาแสงทอง ตำแหน่งพนักงานราชการ นางสาวธนาพรโคกศรีนอก ตำแหน่งครูอัตราจ้าง และนางสาวสุนันทาชัยมาศ ตำแหน่งครูธุรการ โรงเรียนบ้านเมืองคง ได้ดำเนินการจัดการเรียนการสอนตามมาตรการเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า ดังนั้นทางโรงเรียนจึงมีมาตรการการเตรียมความพร้อมของภาคเรียนที่หนึ่งประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้นักเรียนมีความปลอดภัยจึงได้กำหนดมาตรการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ให้นักเรียนใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา สอง มีการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายก่อนเข้าโรงเรียน สาม ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้ง สี่ มีการเว้นระยะห่าง โรงเรียนบ้านเมืองคง มีเขตพื้นที่บริการ สาม หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านเมืองคง บ้านคงถาวร และบ้านคูขา โดยได้รับความไว้วางใจจากผู้ปกครองที่ได้ส่งบุตรหลานเข้ามาศึกษาหาความรู้ นอกจากนี้โรงเรียนบ้านเมืองคง ยังมีส่วนร่วมกับทางชุมชน โดยการส่งคณะครูและนักเรียนไปเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆกับทางชุมชน เพื่อเสริมสัมพันธไมตรี เช่น กิจกรรมเข้าวัดทำบุญในวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ เป็นต้น ซึ่งในภาคเรียนที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา โรงเรียนได้มีกิจกรรมดังต่อไปนี้ กิจกรรมทำความสะอาด Big Cleaning Day เพื่อเตรียมรับการเปิดภาคเรียนที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมการประชุมผู้ปกครองประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า พิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดขึ้นเพื่อให้ผู้เรียนได้น้อมรำลึกถึงพระคุณครู และเป็นการแสดงตนขอเป็นศิษย์แก่ครูผู้สอน กิจกรรมการอบรมการป้องกันอัคคีภัย โดยได้รับความอนุเคราะห์จากหน่วยงานองค์การบริหารส่วนตำบลคูขาด กิจกรรมการอบรมปฐมพยาบาลเบื้องต้น โดยได้รับความอนุเคราะห์จากหน่วยงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคูขาด กิจกรรมการอบรมภัยจากยาเสพติด โดยได้รับความอนุเคราะห์จากหน่วยงานสถานีตำรวจภูธรอำเภอคง กิจกรรมการอบรมการจราจร โดยได้รับความอนุเคราะห์จากหน่วยงานหมวดการทางอำเภอคง กิจกรรมวันสุนทรภู่สู่วันภาษาไทย และกิจกรรมค่ายรักภาษาไทย ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ตระหนักในคุณค่าและความสำคัญของภาษาไทย กิจกรรมถวายเทียนพรรษา ผ้าอาบน้ำฝน เครื่องไทยธรรม และเวียนเทียน โดยมีการตั้งขบวนแห่เทียนพรรษา เพื่อไปถวายที่วัดบ้านเมืองคง กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ กิจกรรมการมอบทุนการศึกษาแก่ผู้เรียนที่มีรายได้น้อย ของกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ซึ่งแต่ละกิจกรรมได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหาร คณะครู บุคลากร นักเรียน วัด และชุมชนที่มาช่วยเหลือกันอย่างเต็มที่ จนแต่ละกิจกรรมสำเร็จไปได้ด้วยดี โรงเรียนบ้านเมืองคงได้ให้ความสำคัญกับบริเวณพื้นที่ต่างๆ มีการปรับภูมิทัศน์ รั้วโรงเรียน สนามหญ้า และอาคารเรียน เพื่อให้มีความสะอาด สวยงาม และปลอดภัยกับผู้เรียน และที่สำคัญยังได้รับความร่วมมืออันดีจากผู้ปกครองและหน่วยงานต่างๆ เช่น กิจกรรมทำความสะอาดโรงเรียน สำหรับการเตรียมความพร้อม การเปิดเรียนภาคเรียนที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านเมืองคง ได้มุ่งเน้นเรื่องของความสะอาด ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบ มีจิตอาสา มีความสามัคคี และมีระเบียบวินัย โรงเรียนบ้านเมืองคง มีกิจกรรมต่างๆมากมายที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสุข สนุกสนาน มีความรู้ มีความเป็นผู้นำ และกล้าแสดงออก โดยเน้นให้ผู้เรียน อ่านออก เขียนได้ สื่อสารและคิดคำนวณคล่อง โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ได้แก่ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมการใช้ห้องสมุด กิจกรรมหาคำว่ารักจากห้องสมุด กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ สำนวน สุภาษิต คำพังเพย กิจกรรมภาษาอังกฤษวันละคำ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเสียงตามสาย กิจกรรมการเลือกตั้งประธานสภานักเรียน กิจกรรมการนำออกกำลังกายตอนเช้า กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมการแข่งขันกีฬา เป็นต้น นอกจากนี้แล้ว โรงเรียนยังให้ผู้เรียนได้ฝึกสมาธิ ฝึกความอดทน และฝึกความมีวินัยให้กับตนเอง เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนรู้ โดยเริ่มจากการให้ผู้เรียนได้นั่งสมาธิ แผ่เมตตาก่อนเข้าเรียน และยังมีกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระในวันศุกร์สุดสัปดาห์อีกด้วย ในด้านวิชาการ โรงเรียนบ้านเมืองคงได้จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยให้ฝึกคิด ฝึกลงมือทำ เพื่อให้เกิดองค์ความรู้ โดยได้มีการนำสื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการเรียนการสอน เพื่อให้เกิดความน่าสนใจ ทันยุคทันสมัย เข้ากับผู้เรียนได้มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังได้มีการสอนจินตคณิต ซึ่งเป็นกระบวนการเรียนรู้ที่พัฒนาสมองทั้งสองซีก โดยใช้นิ้วมือมาเป็นสื่อในการเรียนการสอน ทำให้นักเรียนมีสมาธิที่ดีขึ้น จดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้ในเวลานาน และยังได้สอนเทคนิคไทย English Dual Language Phonics System ด้านการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การพูด ตามระบบ บี อี เอส แอล สำหรับครูประถมวัย ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น ซึ่งจะช่วยให้ผู้เรียนมีพัฒนาการด้านภาษาอังกฤษที่ดียิ่งขึ้น ซึ่งได้ผลลัพธ์ที่น่าพึงพอใจ ดังนี้ ผลการทดสอบความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test อาร์ ที ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผลปรากฏว่าสูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบทางด้านการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ วิชาภาษาไทย และวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ผลปรากฏว่าสูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วิชาภาษาไทย ผลปรากฏว่าสูงกว่าระดับประเทศ วิชาคณิตศาสตร์ คะแนนสูงกว่าระดับเขตพื้นที่การศึกษา นอกจากด้านวิชาการ ทางโรงเรียนยังมีการส่งเสริมทักษะด้านอาชีพของผู้เรียน เช่น กิจกรรมแปลงเกษตรพอเพียง ที่มีการปลูกพืชทางการเกษตรต่างๆ กิจกรรมเกี่ยวข้าวโรงเรียน กิจกรรมทำเจลแอลกอฮอล์ กิจกรรมทำบล็อกอิฐตัวหนอน กิจกรรมชุมนุมทำอาหาร ทำโดนัท กิจกรรมจัดดอกไม้ กิจกรรมทำพวงหรีด และเหรียญโปรยทาน เพื่อใช้เป็นแนวทางในการทำอาชีพต่างๆ ในอนาคต โรงเรียนบ้านเมืองคง เรามีความมุ่งมั่นที่จะผลิตผู้เรียนที่มีคุณภาพให้ออกไปสู่สังคม เพื่อเป็นพลเมืองที่ดีต่อประเทศชาติ สืบไป